สวัสดีครับ Due to popular demand นะครับ ตาม title เลยนะครับ วันนี้นะครับ พี่จะมาดู interview ของ LISA ใน Jimmy Kimmel นะครับ จากที่นักเรียนหลายคนขอมานะครับ ว่าลองบอกหน่อยว่าถ้าตอบแบบนี้จะได้ IELTS Band เจ็ด หรือเปล่านะครับ Disclaimer ก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้นะครับเกี่ยวกับ interview ของ LISA ที่ Jimmy Kimmel เนาะแล้วเราจะใช้ criteria ของ IELTS Speaking ในการวัดนะครับ ดังนั้นมันไม่ใช่ personal attack มันไม่ใช่ criticism นะครับ มันเป็นแค่การหยิบการพูดณ moment นั้นนะครับ มาอธิบายในรูปแบบของ IELTS เฉยๆ แน่นอนนะครับ IELTS เนี่ยเขาไม่ได้วัดความธรรมชาติ หรือว่าความน่ารัก หรือว่าความอื่นๆนะครับเขาวัดหลักภาษาอังกฤษนะครับ ดังนั้นวิดีโอนี้นะครับไม่ได้ตั้งใจจะมา criticize หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เราแค่จะทำให้ดูว่าถ้าเราตอบแบบนี้ใน IELTS Speaking เราจะได้คะแนนเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่ก็จะมีpart ของหน้าพี่มีวิดีโอตรงนี้ แล้วก็จะมีโน้ตข้างล่างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเราต้องมาอธิบายกันก่อนว่า การที่เราจะได้ IELTS Band เจ็ด เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เขาจะวัด สี่ อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง ก็คือเรื่องของอ่า flow อ่ะการพูด flow ได้นะครับ flow ที่ดีของ Band เจ็ด ง่ายๆเลยก็คือว่าเราสามารถ speak at length without hesitation นะครับ เราสามารถพูดได้ยาวๆ โดยที่ไม่มีการลังเลนะครับ สอง นะครับอ่ะพี่จะเขียนก่อนนะ length สั้นๆเนาะ without hesitation อืมแล้วก็มีการใช้ transition อืมสองนะครับ เรื่อง vocabulary vocabulary เขาวัดอะไรครับใน band เจ็ด ในการ speaking บางหลักๆเลยนะครับ ก็คือเรื่อง collocation การใช้คำศัพท์เนาะที่สวย สอง นะครับ ก็คือเรื่องของการ paraphrase นะครับ paraphrase ก็คือการที่เวลามีคนถามมา แล้วเราไม่ตอบไปตรงๆไม่เหมือนเราไม่ใช้คำเดิมในการตอบนะครับ เราต้องมีการเปลี่ยน grammar บ้าง เปลี่ยน vocab บ้างนะครับ สาม ซึ่งเราจะดูกันนะว่า LISA ทำได้ดีหรือเปล่านะครับวิดีโอนี้พี่ก็ยังไม่เคยดูเหมือนกันนะครับ สาม grammar นะครับ G R A นะครับ grammar ง่ายๆเลยนะครับ การที่จะได้band เจ็ดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพูดให้มันใช้ grammar ทุกอย่างนะครับ แต่มันต้อง no mistake มันต้องไม่มีการผิด grammar และสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องไม่ผิด grammar when attempting นะครับ complex sentences อืม complex sentences ก็คือคิดง่ายๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะพูดประโยคยาวๆปุ๊บ ถ้าเรามีผิด grammar เนี่ย เราก็ยังไม่ได้band เจ็ดนะครับอ่ะแล้วก็ สี่ นะครับ pronunciation pronunciation เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ เราไม่จำเป็นต้องออกเสียงให้เหมือนเจ้าของภาษาก็ได้ แต่ว่าเราจะต้องออกเสียงให้ชัดนะครับ ให้ต่อให้เราสำเนียงแรงแค่ไหน สำเนียงไทย สำเนียงอะไรก็ตามที่เรามีเนี่ย ให้กรรมการเขายังฟังรู้เรื่องว่าเราออกเสียงอะไรนะครับ ดังนั้น without further ado เราไปดูวิดีโอกันเลยครับ
Very good to see you and to meet you. And really, I, I met you over Zoom one time during COVID.
Yes, I remember. Yeah.
You were on the show. And I saw you on the Oscars, too. You did a fantastic job singing the
Thank you.
James Bond theme song, Live and Let Die, you did, right?
I know. Yes, Live and Let Die.
And I will tell you something. We have uh, something in common besides both being K-pop superstars. You and I both were suspended from the ceiling at the Oscars.
Oh,
When I hosted the, one of the times I hosted the Oscars, I, they put me up in the, the thing and then they dropped me down. And it was very uncomfortable, I have to say. And so I was thinking about you when I saw this on Sunday.
yes.
There you were. And it seems so elegant and graceful, but it's kind of scary, right?
<laughs> Thank you. It was really scary.
Yeah.
<laughs> Yeah. I was like, um, I'm not comfortable doing this. <laughs>
And they don't care. They'd say, that's too bad. You're doing it, right?
No, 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 no. No, but they really asked me, do you really want to do it? Are you okay? You feel good? I'm like, yeah. <laughs>
Right. But you were lying.
And but
See, I was complaining the whole
how
โอเค ถึงตรงถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า response ของ LISA นะครับ เขายังตอบ yes เขาถามว่า it was um, was it scary and LISA ก็บอกว่า it was scary. Most of the time นะครับ when LISA ตอบคำถามนะครับ up until now นะครับ pronunciation ดีมากนะครับ แต่สิ่งที่ยังขาดคืออะไรครับ เขายังขาดขาดการ paraphrase คำถามนะครับอ่ะเพราะว่าเขาเหมือนจะย้อนตอบ yes no do you wanna do this yes นึกออกใช่ไหมครับ มันยังไม่เป็นเป็นประโยคที่เป็น complex sentence ที่ต่อๆกัน มันยังไม่มีการเล่าเรื่อง มันมีการแค่การใช้คำว่า yes no yes it was scary yes I can remember นะครับ ดังนั้นถึงตรงนี้นะครับ สิ่งที่LISA ยังทำไม่ได้เนาะ ซึ่งเขาอาจจะทำได้ใน part ต่อไปในวิดีโอนะครับ ก็คือการที่จะต้องตอบคำถามที่มันยาวขึ้น หรือการ elaborate คำตอบนะครับ เรามาต่อกันเลย
how how was your experience?
It was unpleasant because they had me in a harness and then, you know, everything, you know, gravity squishes everything down, you know?
Yeah, you you can't really feel your legs and everything.
That's not, those, those were the least of my problems. How long were you up there?
Um, I think more than two or three minutes.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yeah, but how about you? Five?
I was up there for quite a bit longer.
โอเค ถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าLISAมีการถามกรรมการกลับคืนนะครับ ซึ่ง uh, generally นะครับในการสอบ IELTS เราจะไม่มีการทำแบบนี้ แต่ว่าทุกครั้งนะครับที่LISAตอบเนี่ยมันจะเป็นการตอบคำถามที่แบบตรงๆนะครับ และไม่ได้มีการ elaborate คำตอบนะครับ เช่นเขาถามว่า how long ใช่ไหมครับเขาก็LISAก็บอกว่า it was two to three minutes ใช่ไหมครับ ก็ตอบไปตรงๆ มันไม่ใช่ complex structure ถึงตอนนี้ pronunciation ของLISAทำได้ดีมากนะครับ เพราะว่าเราเข้าใจเขาทุกคำใช่ไหมครับ ดังนั้น pronunciation ตอนนี้เขาอาจจะได้คะแนน เจ็ด หรือ แปด แปด ไปแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยังขาดนะครับก็คือการทำ complex structure ที่จะทำให้ได้ grammar การ paraphrase ที่จะทำให้ได้คะแนน vocab ใช่ไหมครับอ่ะแล้วก็การที่ LISA ถามคำถามกลับเนี่ยมันก็ไม่ใช่ complex structure เนาะมันก็คือการตอบง่ายๆแบบถามง่ายๆหน่อย how about you นะครับแต่ว่าถ้าเราสังเกต response ของสองฝั่งเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าฝั่งพิธีกรเนี่ยเวลา LISA ถามว่า how was your experience ใช่ไหมแล้วเขาก็ elaborate ว่าแบบโอ้เขาเนี่ยถูกดึงที่ขานั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นวิธีการตอบที่ LISA ไม่ยังไม่ได้ทำนะครับดังนั้นมันก็เลยทำให้เขายังไม่ได้คะแนนอื่นๆนะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ unfair ที่จะมา judge นิดนึงเพราะว่าตัวพิธีกรเขาเป็น native speaker ใช่ไหมครับแต่ว่าเรามาฟังต่อกันเลยครับ
Uh, oh, I'm sorry for that.
Yeah. <laughs> It's okay. I'm not here to complain, but I am here. Uh, first of all, you're great on The White Lotus as well.
Thank
That is a great role for you. And you're very charming in the in this thing. And a lot of people seem to think that because you're so sweet on the show, you are going to turn out to be the killer.
you. Ooh.
Are you the killer?
Am I supposed to s- tell you that?
You should not, legally you should not, but I would appreciate if you did.
<laughs>
It would be funny if you did.
I mean, she's a sweet girl.
Yeah.
Mook is she's really sweet girl.
There's no way she's the killer. I'm gonna be so mad if she's the killer. Honestly.
<laughs> Why?
Because she's so sweet, and it would just be deceptive if she's the killer. And the guy, the other guy, she's got the, he's got the crush on her, and you're like kind of heartbreaks for him because she's kind of, she thinks he's nice, but maybe he's not.
Kai talk? Yeah.
Are you, do, is she interested in, in him, your character?
Mm, I think she wasn't sure.
She's not sure.
She was just like, you know, testing the water. It's like, let's go on a date and let's see how it's happened.
Your character's, her name is Mook,
Yeah.
which, what does that mean in Thai, Mook?
Mook means pearl.
Pearl, okay. Because in English, Mook is not a compliment. A mook's like a, like a little, like a dumb
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปต่อเนาะเรามาดูตรงนี้เลย ถึงตรงนี้นะครับ LISA ก็ยัง pronunciation ได้ดีนะครับ เราฟังเขาพูด clear ชัดเจนนะครับ เขาใช้คำศัพท์ที่สวยงาม เช่น to be supposed to ใช่ไหมครับ She said um, I'm not supposed am I supposed to tell you this อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ she's a sweet girl um, she just tested the water and um, she wasn't sure ทั้งหมดที่เขาพูดมาเนี่ยมันเป็นการตอบคำถามที่ยังไม่ใช่ elaborate response นะครับ มันยังตอบเป็นคำเป็นก้อนๆอยู่ Why am I supposed to tell you this? She's a sweet girl มันเป็นสังเกตนะมันเป็น simple structure ที่มาวางซ้อนกันเรื่อยๆ แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นคำแบบเหมือน exclamation มากกว่านะครับ เช่น uh, why I'm sorry อะไรอย่างนี้นะครับ แต่สิ่งที่เขาทำได้ดีนะครับ ก็คือเขาใช้คำว่า I was she I think she was testing the water นะครับ ซึ่งก็เป็น collocation ใช่ไหม which is good แต่ว่ามันน่าเสียดายที่ การตอบคำถามมันยังไม่ elaborate ดังนั้นถึงตรงเนี้ย LISA ได้ pronunciation เจ็ด นะครับ แต่มันยังไม่มี marker ตรงไหนที่จะทำให้เขาได้ส่วนอื่นๆ ได้ เจ็ด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง grammar ก็คือการขาด complex structure นะครับ vocabulary ก็คือการขาดการใช้ มีการใช้ collocation แต่ว่ายังไม่มีการ paraphrase นะครับ แล้วก็ flow เนี่ยเรายังไม่เห็นการใช้ transitional words ขนาดนั้นนะครับ แล้วเรายังไม่เห็นเขาพูดเขาเรียกว่า speak at length เนาะก็คือพูดยาวๆเท่าไหร่นะครับ มันเป็นประโยคเป็นก้อนๆ มาต่อกันมากกว่านะครับ อันนั้นเรามาฟังต่อกันเลย
Little like kind of thug, like a mook, you know?
Oh. Oh.
It's like one of the guys on the corner is a mook.
Oh no. <laughs>
Oh yeah, they didn't tell you this, huh?
No. Well, well, it's a Thai name, so.
Nobody mentioned it. Yeah, right. Yeah, yeah. So you don't have to worry about that in, in Thailand, but here it's a problem.
Okay, so don't so don't call me Mook here.
<laughs> No, don't call you Mook. And um, then this is, uh, boy, it's, it's interesting to me how different you look in this, in this album cover, your solo album.
<laughs> Thank you.
It's um, a concept album. And that means what exactly, a concept album?
Um, so it started from um, I came to L A and try a different type of music for, for this album.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And it turns out that I love every single of them. So that's why I call this album Alter Ego, and I have five different characters.
Five characters, and you perform as each
Mm-hmm.
อ่ะโอเค ตรงนี้เนี่ยมันเริ่มเคลียร์ขึ้นแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ LISA ถูก put on the spot ใช่ไหมครับ ให้ตอบคำถามยาวๆ เพราะว่า it's about her new album ใช่ไหมครับ ดังนั้นเขาใช้ complex structure แล้วเขาพูดยาวแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอเขาเริ่มพูดยาวๆปุ๊บ มันมีการผิด grammar นะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คำว่า it start from ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเขาจะใช้เป็น present tense มันก็ต้องเป็น it starts from ถ้าเขาจะใช้เป็น past มันก็ต้องเป็น it started from ดังนั้นตรงนี้เขาก็ผิด grammar นะครับ plus หลัง from เป็น preposition ใช่ไหมครับ อ่าเรา zoom แล้วกันอ่ะ หลัง from นะครับ ต้องเป็น verb ing หรือ noun ใช่ไหมครับ ซึ่ง LISA ใช้ประโยคเลยนะครับ it start from I came to L A นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ตอบสิ่งที่ทำให้ถูกต้องต้องเป็น it started from when I came to L A นะครับ and I tried different types of music because different มันก็ต้องตามด้วย plural ใช่ไหมครับ เห็นไหม พอเขาเริ่มพูดอะไรยาวๆ มันเริ่มผิด grammar นี่คือ marker ของอคนที่จะไม่ได้band เจ็ดนะครับเหมือนกันนะครับ I tried I loved every single of them ก็ต้องเป็น every single one of them นะครับ ดังนั้นถ้าเราสังเกตนะ มาถึงจุดนี้นะครับ เราจะเห็นได้แล้วว่าเนี่ยแหละครับ ก็คือความต่างระหว่างคนที่ได้band หกจุดห้า กับ band เจ็ด นะครับ ก็คือคนที่ได้ หกจุดห้า เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า short responses ที่ perfect แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มพูดยาวๆปุ๊บ จะมีการผิด grammar ทันทีนะครับ ดังนั้นแต่ว่าเรายังไม่ give up on her <laughs> การสอบ IELTS จริงๆ เนี่ย ต่อให้เราพลาด หนึ่งถึงสอง จุดใช่ไหมครับ เราจะพลาด part หนึ่ง part สอง แต่ part สาม มันจะเป็น part ที่เราสามารถ redeem ตัวเองได้ ดังนั้นเรากำลังรอ LISA ให้ตอบยาวๆ แล้ว redeem ตัวเองจากตรงนี้นะครับ ว่าเขาจะได้band เจ็ดหรือเปล่า โอเค ต่อกันเลยนะครับ
Individual character.
Yeah.
What are the characters?
Uh, mm, okay. <laughs> There's Roxy, Kiki, Sunny, Speedy, and the last main girl, she's uh, Vixie.
Which one is the most like you?
Mm, these days, I think Vixie.
Oh, really?
Yeah.
Oh, I thought you
อ่าถึงตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือว่าเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาไม่มีการ elaborate คำตอบเท่าไหร่ สมมุติว่าเขาถามว่า um, do you think who do you think represents you best ใช่ไหมครับ ที่คำถามเขาถามว่าคุณเป็นใครในช่วงนี้ แล้ว LISA ก็บอก these days I think Vixie มันเป็นการการตอบแบบห้วนๆ ไม่มีการ elaborate เราจะมาดูนะครับว่า LISA จะ elaborate หรือเปล่าว่าทำไมเขาถึง feel like she's Vixie ใช่ไหมครับ
I'm a, yeah, I'm a,
You were more of a Speedy.
oh, sometimes when I drive, when I drive, yeah.
Sometimes Speedy. Uh-huh.
<laughs>
<laughs> Oh, is it
ดังนั้นถึงตรงนี้ไม่มี elaborate ไม่มีการ elaborate นะครับเขาเขาบอกว่าพิธีกรก็พูดมาใช่ไหมครับว่าเอ้ยฉันคิดว่าเธอเป็น speedy นะ sometimes when I drive ก็เป็นคำตอบสั้นๆห้วนๆ ไม่มี elaborate การ elaborate คำตอบเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเวลากรรมการเขาจะให้คะแนนใน IELTS เนี่ยเขาก็จะแบบว่า เอ้ย ฉันอยากฟัง complex structure จากเธอเพื่อที่จะติ๊กให้band เจ็ดใน grammar แต่คุณไม่ทำสักทีเนี่ยนะครับ แต่ว่าจริงๆ เนี่ยมันก็อาจจะเป็นวิธีการตอบของ LISA เนาะ แต่ว่านี้เราพูดถึง context ในการสอบ IELTS เฉยๆว่าการตอบแบบนี้นะครับเป็น bad example ถ้าใครที่อยากจะได้band เจ็ดนะครับ
Speedy, like driving fast, Speedy?
Yes, she loves cars and yeah, she loves to she loves to drive fast.
Oh. And you came up with this idea?
Um, my team and
Your team came up with the idea.
and and me as well.
Did they have, did it take them a long time to explain what the plan was? Like, you're gonna be five different characters. And you're like, uh, but I thought I was doing a solo album. Like, no, there are five of you.
<laughs> No, it's just like a quick conversation. It's like ten to twenty minutes. Like, what do you think about the five character idea? And I was like, I love it. I think it's, it's me.
อืมถึงตรงนี้นะครับมันคือ simple structure ใช่ไหมมาซ้อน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 กันนะครับ ไม่มีการ elaborate เนาะก็คือแบบว่า no it was easy no it was quick it, it was my team and me as well อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ประโยคนะครับ มันเป็นแค่คำเป็นก้อนๆที่เขานำมาตอบใช่ไหมครับ แล้วก็มีหลายๆ moment ที่เขาจะมีการถามคำถามตัวเองแล้วก็ตอบใช่ไหมครับอ่าเช่น my team was like are you okay with this idea and I said yes อันเนี้ยไม่เรียกว่าเป็น complex structure นะครับ มันเป็น simple structures มาต่อต่อกันเฉยๆ complex structure มันคือต้องมีการใช้ while although as soon as อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่จะทำให้ประโยคมัน complex มากขึ้นนะครับ อันนี้มันเป็นเหมือน simple structure มาต่อต่อกัน ดังนั้นถึงตรงนี้เนี่ย we're rooting for her but it's not a band seven yet นะครับ
Well, good. Well, that's, yeah, it's fortunate.
Mm.
You are, I know that on The White Lotus, you guys all live at that hotel when you're shooting the show, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then you hang out with the other actors?
Yes, we all have have like a meal together all the time if we if we have um the what to say the right timing.
Yeah, if you have enough time to do it.
Yeah.
Yeah, oh yeah, because sometimes some of you are working and then
Yeah, some of them are working.
you get together.
Yeah.
And you guys sing
อืม อันนี้ก็ไม่ใช่อุปสรรคอะไรมากนะครับ มันไม่ได้ผิดอะไรมากก็แค่แบบนึกคำไม่ออก ซึ่งมันก็เรื่องเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าเราพูดมาดีมากแล้วมีจุดหนึ่งที่เรานึกคำไม่ออกเวลาเราสอบจริง ก็ไม่ได้โดนหักคะแนนนะครับ
karaoke.
Yes, but not every single night.
No, no, no. No, that would be more of a Speedy kind of thing to do.
<laughs> Some night.
Yeah.
<laughs>
But when you're singing karaoke, are there people who are not involved with the production there? Like, do people lose their minds when they see you there singing karaoke?
They don't care.
They don't care.
Yeah. I, I'm just like sitting in the corner of the room.
Why?
I'm just I'm just being like cheering them, hyping them up.
You, oh, you don't sing.
I don't. I'm, I'm more like a dance.
Oh, never.
Um, I love to dance.
Dancer
You're one of those people who gets
อ๋อโอเคอ่าถึงตรงนี้เราก็ยังเห็นว่ามันเป็นคำตอบที่แบบห้วนๆ สั้นๆ เนาะแบบ I don't they don't care อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้มี complex structure เนาะดังนั้น we're rooting for her but คำตอบมันค่อนข้าง short นะครับ ซึ่งก็เป็น character ของเอ่อ speaking ที่ดีแต่จะไม่ได้band เจ็ดนะครับ
gets up on the stage and kind of in the background and doesn't really?
Yeah, I feel weird for me to like grab the mic and sing
Well, you're a singer.
ka- karaoke.
Yeah. No, I understand that. Yeah, there's a lot of pressure, right?
<laughs> Yeah, a lot of pressure.
Who's the best karaoke singer in the, on the, in the cast?
Mm, Natasha.
Oh, Natasha, she was here last week. Oh,
Oh,
คือแบบเห็นไหมถ้าเราสังเกตนะครับ การตอบของ LISA มันจะเป็นการถามคำตอบคำมันจะไม่มีการ elaborate response เนี่ยแหละครับ ก็คือสิ่งที่น้องๆเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าจริงๆ ไม่ควรทำเพราะว่าเวลาเราจะได้ IELTS speaking เยอะๆเราก็ต้องมีการเขา expand คำตอบเรานิดหนึ่งนะครับ สมมุติว่าแบบเขาถามว่าแบบเออใครเป็นคนที่ชอบร้องคาราโอเกะมากที่สุดแทนที่เราตอบว่า Natasha ใช่ไหมครับ เราจะบอกว่า I think it was Natasha because she blah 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 เนาะแล้วก็เราจะได้มีคำตอบที่มันกว้างขึ้น ไม่ใช่เป็นถามคำตอบคำนะครับ
she is, huh?
yeah. Oh, she's so good.
What does she do? What songs? What kind of music?
Oh, so many, <laughs> so many um song that she did, but I don't remember. But everything was
One personality, or does she do five?
um. I think she did like three.
<laughs>
<laughs> She did three.
Three's enough, you know, for most people.
Yeah.
เห็นไหมมันเป็นการถามคำตอบคำนะครับ Did she do five or one personality and then she said I think it was three เห็นไหมมันเป็นการถามคำตอบคำถ้าเผื่อเราจะ elaborate คำตอบเราก็จะแบบว่าแบบ I don't remember but I think I saw Vixie, Speedy and whatever in her อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะได้แบบว่า elaborate มากขึ้นนะครับ
Well, congratulations on the show and uh, on your album. This is uh, the album is called Alter Ego, uh, debut solo album.
โอเค เท่าที่เราเห็นปัจจุบันนะที่เราเห็นมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถสรุปได้นะครับว่า LISA เนี่ยมี pronunciation ที่ดีมาก น่าจะได้ band เจ็ด band แปด เลย เพราะว่าก็พูดทุกคำเราฟังออกชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าคำตอบเขามันสั้นมากนะครับ ไม่พอที่เราจะสามารถ judge pronunciation ได้เต็มที่ใช่ไหมครับดังนั้นเราจะให้ pronunciation LISA เจ็ดถึงแปด นะครับ grammar เนี่ยชัดเจนนะครับในประโยคที่ LISA ตอบเนี่ยไม่มี complex structure เลย ดังนั้นต่อให้เขาตอบดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งเขาตอบดีมากนะครับ แต่มันขาด complex structure มันขาดการ elaborate คำตอบ เขาก็จะได้ หก นะครับ vocabulary นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาก็จะเหมือนแบบเป็นการ repeat คำถามตอบไปตรงๆ เนาะเอ่อเช่นแบบ oh, was it scary? It was scary แล้วก็ไม่ elaborate ต่อนะครับ Who sang the most? Natasha เห็นไหมมันไม่ได้มีการอะไรครับ paraphrase เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ได้ เจ็ด นะครับ vocabulary ก็จะได้ หก อยู่ แล้วก็ flow เนี่ยจริงๆก็ flow LISA ก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่สิ่งที่ LISA ขาดก็คือ transitional words นะครับ หรือว่าการใช้คำเชื่อมที่จะทำให้แบบว่าคำตอบของเขามันดูน่าสนใจมากขึ้น เช่น interestingly, curiously or um, on the other hand or อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้คำ formal ก็ได้ แต่มันควรมี transition นิดหนึ่งนะครับ apart from the laughing and คำที่มันเป็น filler ต่างๆ เช่น oh yes, I'm sorry อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น flow เนี่ยก็ยังจะให้อยู่ที่ หก นะครับ ถึง เจ็ดอืมเพราะนั้นถ้าเรารวมคะแนนแล้วเนี่ย LISA น่าจะได้ประมาณ หกจุดห้า นะครับในการสอบ IELTS Speaking ก็ยังไม่ได้ เจ็ด นะครับ แต่เราเห็นแล้วใช่ไหมว่าการตอบที่มันจะได้ เจ็ด คืออะไรนะครับ สังเกตง่ายๆเลยคือ สิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นมาจาก หกจุดห้า ก็แค่คำตอบเราต้อง elaborate มากขึ้น และทุกครั้งที่เราพยายามทำ complex structure เราจะต้องไม่ทำ grammar ผิดนั่นเองนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบ IELTS Speaking นะครับ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าจะลองเอาตัวอย่างของคนที่ได้ band เจ็ดนะครับ ที่เป็นคนต่างชาติไป interview นะครับในสื่อต่างๆเนี่ยมาให้เป็นตัวอย่างนะครับ